ต่ออีกใช่ไหมเอ่อทำยังไง จะไม่ยึดได้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตาย ไม่ตายมีไหม และต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วย รู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรกะเลยเหมือนสองบวกสองเป็นสี่อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ย พระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆอธิบาย อธิบาย ระบบ หรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตาย ที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตน ไม่ต้องอาศัยการเชื่อ อย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกเอ้ยอีกสามเดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหม อีกสี่เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุ ก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหม แต่อันนี้คือพิสูจน์ได้ แล้วเราก็